สวัสดีครับ วิดีโอที่ท่านได้เห็นนะครับ คือคู่มือการใช้งานของ project บ้านสว่างวงศ์นะครับ ใน project นี้นะครับ จะเป็นการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านทางไกลไร้สายผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ วิดีโอที่ท่านได้เห็นนะครับ จะเป็นการจำลองบ้านนะครับ2ชั้น โดยมีอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ คือหลอดไฟนะครับอยู่ในบ้าน โดยปกติแล้วเราจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ โดยการเปิดปิดผ่านสวิตช์ไฟนะครับ โดย ชั้นบนนะครับก็จะเปิดปิดสวิตช์ชั้นบน ชั้นล่างก็จะเปิดปิดสวิตช์ชั้นล่างนะครับ แต่ในบางกรณีนะครับที่เราไม่สามารถเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราผ่านสวิตช์ไฟในบ้านของเราได้นะครับ เราก็จะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ โทรเข้าไปยัง อุปกรณ์ hardware ให้เราเซตค่าไว้ในบ้านนะครับ เมื่อต่อสัญญาณเสร็จแล้วนะครับ เราได้เซตค่าไว้ว่าถ้ากด1นะครับ จะเป็นการเปิดไฟที่ชั้นบนนะครับ ถ้ากดหมายเลข3จะเป็นการเปิดไฟที่ชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองมากดกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ถ้ากด1จะมีสัญญาณดังตืดนะครับ คือไฟสามารถเปิดติดแล้วนะครับ ถ้ากด2เป็นการดับไฟนะครับ จะมีสัญญาณดังตืดตืดนะครับ ส่วนถ้ากด3นะครับ จะเป็นเปิดไฟชั้นล่างครับ จะมีสัญญาณไฟดังตืดเหมือนกันนะครับ ถ้ากด4จะเป็นการดับไฟนะครับ จะมีสัญญาณไฟดังตืดตืดเหมือนกันนะครับ ส่วนหมายเลข5นะครับ จะเป็นการเปิดไฟ2ดวงพร้อมกันนะครับ ถ้ากดหมายเลข6จะเป็นการดับไฟ2ดวงพร้อมกันนะครับ เรามีวิธีเช็คนะครับว่าในบ้านของเราได้เปิดไฟอยู่หรือเปล่านะครับ โดยการกดหมายเลข7นะครับ ถ้ากดหมายเลข7แล้วจะมีสัญญาณเสียงนะครับ ที่ดังตืดตืดแสดงว่าไฟเราไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟอยู่นะครับ เรากดหมายเลข7จะดัง1ครั้งแสดงว่าไฟในบ้านเราเปิดอยู่นะครับ ส่วนหมายเลข8เหมือนกัน แต่ว่าเป็นการเซตไว้ที่บ้านชั้นล่างนะครับ เป็นการเช็คว่าชั้นล่างนี้เปิดไฟอยู่หรือเปล่านะครับ ดัง2ครั้งนะครับ แสดงว่าบ้านชั้นล่างคือไฟไม่ได้เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดไฟชั้นล่างดูนะครับ แล้วเรากดหมายเลข8อีกครั้งหนึ่ง ดัง1ครั้งนะครับ แสดงว่าบ้านเปิดไฟอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราดับไฟทั้ง2ดวงนะครับ และนี่ก็คือคู่มือของ project บ้านสว่างวงของเรานะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมปิดไฟก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ ช่วยลดภาวะโลกร้อนของโลกของเราได้ครับ